KEERIN Channel ครับ วันนี้ก็ในช่วงประมาณ ลงงานประมาณ 4 โมงเย็นนะครับ อยู่กับ ซูมิโตโม่ sh210-5 นะครับ วันนี้มาทำการ ล้วงสระนะครับ พอดีน้ำมันยังไม่แห้งนะครับ สูบไปด้วยนะครับ ขุดดำน้ำไปด้วยนะครับ ไปขุดเริ่มต้นที่หัวมุมกะโหลกก่อนนะครับ เพื่อจะทำการเขาเรียกว่าให้น้ำตกไปที่ลึกนะครับ แล้วก็ค่อยเริ่มขุดไปเรื่อยนะครับ ก็เหมือนกับล้างบ่อนะครับ เหมือนเดิม ไม่มีน้ำรดอ้อยนะครับ นี่นะครับ พื้นที่เป็นระหว่าง ป่ายูคาป่ายางสลับกับ ไร่มันไร่อ้อยนะครับ ความลึกตรงนี้ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณเมื่อกี้ลองล้วงเมื่อกี้ลงไปก็ประมาณสัก พื้นน้ำกับโคลนก็อยู่ประมาณสักเมตรนะครับ เมตรนิดๆนะครับ ผิวน้ำก็น่าจะอีก 3 ชั่วโมงจะหมดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะว่าเครื่องน้อยไปหน่อย นี่นะครับ เป็นพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ ยุทธศาสตร์ดีๆนะครับ เพราะว่า ทุกที่บริเวณนั้นมันเป็นเชิงเนินเขานะครับ เป็นไหล่เนินนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งที่ต่ำสุดนะครับ ที่ทำการขุดสระ ไว้เก็บน้ำนะครับ เป็นเหมือนกับร่องน้ำไปในตัวนะครับ ก็เลยทำสระนะครับเจ้าของที่ก็เลยทำสระไว้นะครับ รดอ้อยแล้วก็ยังมีน้ำเหลืออยู่นะครับ แต่คาดว่าข้างล่างถ้าน้ำหมดน่าจะเป็นดินขาวๆนะครับ จากที่เคยขุดมานะครับ เจ้าของที่อยากได้ประมาณสัก 5 ชั่วโมงนะครับ น่าจะ เกือบพอดีนะครับ เพิ่งเติมน้ำมันเสร็จไปนะครับ วันนี้เติมน้ำมันไป โดยประมาณเกือบ 4,000 นะครับ ดูซิวันนี้จะได้กี่ชั่วโมงนะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วทำงานชั่วโมงที่นี่ไม่แพงนะครับ 1,000 กว่าบาทนะครับ 1,500 1,600 หักค่าน้ำมันก็อยู่ประมาณชั่วโมงละ ต้องมีอย่างน้อย 500-600 นะครับ เป็นขั้นต่ำ คนขับก็120 บาท ไม่แน่ใจว่าจะมีปลาหรือเปล่านะครับ หรือว่า คนงานเขมรจับไปหมดแล้วนะครับ ช่วงฤดูตัดอ้อยนะครับ พอดีเพิ่งเสร็จจากแปลงทำทดมานะครับ เสร็จจากแปลงทำทด พอดีท่อไม่มีนะครับ ก็เลย ทำงานได้ไม่เยอะก็เลยย้ายมาทางนี้ก่อนนะครับ เพื่อรอท่อ งานที่แล้วนะครับ ข้างล่างเหมือนจะไม่มีหินนะครับ พรุ่งนี้ก็มีงานทำเที่ยวต่อนะครับ เจ้าของที่อยากขุดสระแล้วก็เอาดินไปถมบ้านนะครับ อีกหนึ่งเจ้านะครับ นัดไว้พรุ่งนี้นะครับ เราดูกันว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ เรื่องตักดินนี่สบายอยู่แล้วนะครับ งานดินรถไม่ค่อยช้ำนะครับ ไม่ต้องเดินมากนะครับ ไม่เหมือนกับงานชั่วโมงต้องเดินตลอดนะครับ งานดินก็เดินเหมือนกันแต่ค่อยๆไปเรื่อยนะครับ ไม่เหมือนกับงานถ้าเป็นชั่วโมงตีป่าหรือว่า ขุดตอยูคา มันจะต้องเดินมากนะครับ ล้มคันนาอย่างนี้นะครับ หรือปวกอย่างนี้นะฮะ รถมันจะเดินเยอะนะครับ ช่วงล่างก็จะสึกไวหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นงานดินก็จะยืนแล้วขยับไปทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับ ตักใส่อยู่กับที่นะครับ ยิ่งที่ไหนขุดง่ายยืนหลังขี่หลังเขาเรียกขี่หลังนะครับ ก็จะง่ายอีกเข้าไปอีกนะครับ แต่ก็งานก็คืองานนะครับ อันไหนก็ต้องเอาหมดนะครับ มาได้ทุกรูปแบบนะครับ ทุกรูปแบบนะครับ จัดได้หมดนะครับ ข้างล่างเลนจะเยอะหน่อยนะครับ เหมือนจะไม่มีหินนะ ถ้ามีก็คงจะเป็นคล้ายๆกับลูกรังนะครับ โคนลูกรังชั้นหน้าๆหน่อยๆนะ ข้างล่างอย่างที่บอกไปนะครับ น่าจะเป็นดินขาวอ่อนๆนะครับ ดินขาวแล้วก็ปนทรายหน่อยๆนะครับ นะครับทำการเปิดร่องน้ำนะครับ ให้น้ำตกบริเวณหัวกะโหลกตรงนี้นะครับ เราขึ้นไปทิ้งนู่นนะครับ พอเปิดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปเจาะทางนู้นนะครับ ฝั่งทางนู้นก่อนนะครับ เพื่อจะดึงดินขึ้นไป ฝั่งตะวันตกนะครับ ตอนนี้เปิดทางน้ำมาก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าจะดูว่ามันจะไปในแบบไหนนะครับ เสร็จงานเป็นแบบไหนนะครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ